สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet จากกิจกรรมแจกว่าใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะหมดเขตแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมรับเงินนะครับก็จะมีตั้งแต่ 100 บาท 200 บาท 400 บาท 1,500 บาท ถ้าอันดับหนึ่งก็คือ 40,000 บาทเลยนะครับทุกคนมันจะถอนเข้า TrueMoney Wallet ให้กับเรานะครับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดตอนนี้นะครับรีบก่อนที่มันจะหมดเขตนะทุกคน นี่นะครับผมเข้ามาที่ใต้คำอธิบายนะครับผมก็จะเห็นตรงนี้นะครับว่าลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่ากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับผมก็กดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเปิด Lemon8 นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับมันก็จะไปที่ Play Store นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกคนแอปตัวนี้นะครับผมแอป Lemon8 นะครับสีเหลืองๆตรงนี้นะครับแล้วก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการสมัครนะครับทุกคนจะใครมี TikTok นะครับผมก็เข้าร่วม TikTok ไปเลยหรือว่าใครที่ไม่มีก็ Google หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับผมตั้งอายุให้มากกว่า 18 นะครับเพราะว่าเขานะครับผมให้กับคนที่อายุ 18 ขึ้นไปนั่นเองนะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เองนะครับทุกคนก็เราจะเห็นนะครับผมว่าเราจะได้ดอกไม้ไฟตรงนี้มานะครับถ้ากดเข้าลิงก์ผมนะครับดอกไม้ไฟนะครับผมจะทำให้เราติดอันดับตรงนี้นะครับทุกคนเห็นลำดับไหมครับลำดับตรงนี้นะครับผมสามารถเอามาแลกเป็นเงินได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับถ้าเราติดอันดับนะครับเขาก็จะให้เงินเรานะครับผมเป็น True Money Wallet นะครับทุกคนตรงนี้นะครับเราต้องแข่งขันกับทุกคนนะครับผมเลยบอกให้ทุกคนว่ากดลิงก์ด้านล่างนะครับผมเราจะได้ดอกไม้ไฟมานะครับสูงสุดนะครับผมก็คืออันดับ1นะครับผมตรงนี้สามารถดูได้เลยวิธีการหาดอกไม้ไฟนะครับมากดเช็คอินตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับกดไปเลยเราก็จะได้ดอกไม้ไฟเพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหมครับทุกคนตรงนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เราติดอันดับเพิ่มเห็นไหมครับก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนสามารถทำได้ทุกวันนะครับและก็นี่นะครับผมเราสามารถช่วยเพื่อนได้รับดอกไม้ไฟด้วยนะครับหรือว่าจะแชร์ลิงก์ก็ได้นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับวิธีการทำเลยนะครับผมก็แค่เรานะครับผมเข้ามาเช็คอินทุกวันตรงนี้นะครับหรือว่าจะกดผ่านลิงก์ผมนะครับผมใต้คลิปวิดีโอกดได้ทุกวันเลยนะครับทุกคนเราจะได้เป็นดอกไม้ไฟตรงนี้มานะครับผมดอกไม้ไฟตรงนี้จะทำให้เราติดอันดับนะครับเห็นไหมครับทุกคนสามารถมาดูได้นะครับผมว่าเราติดอันดับเท่าไหร่อยู่นะครับรางวัลที่เราจะได้ก็เท่านี้นะครับผมรางวัลที่7นะครับเราก็ดูนะครับผมว่ารางวัลที่7นะครับผมอยู่อันไหนนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับผมสูงสุดนะครับผมก็คือ 40,000นะครับต่ำสุดที่เราจะได้เลยก็คือ100นะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมเพื่อเข้ามาทำกิจกรรมนะครับทุกคนก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับผมเข้ามาแล้วก็ทำได้เลยนะทุกคน